สวัสดีค่ะ วันนี้ควร Property Services ทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ ได้มีที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะคะ สวยมากๆ มานำเสนอทุกๆท่านได้ชมกันนะคะ ค่ะที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ห่างจากถนนเพชรเกษมไม่ถึง 3 กิโลเมตรนะคะ มีเนื้อที่ทั้งหมดนะคะ 13 ไร่ 28 ตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนส.4 จครุฑแดงนะคะ สำหรับราคานะคะอยู่ที่ไร่ละ 350,000 บาทนะคะ ถ้ายกแปลงก็ 4,550,000 บาทนะคะ ราคาต่อรองได้นะคะ ลดได้ ด้านหน้าของที่ดินจะมีความกว้างอยู่ที่ 60 เมตรโดยประมาณนะคะ ติดถนนดำนะคะ สามารถค้าขายได้เลยนะคะ และแนวเขตของเรา ด้านข้างนะคะ ก็จะติดกับสวนปาล์มนะคะ และอีกด้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะติดกับบ้านคนนะคะ จะมีถนนลูกรังเข้าไปนะคะ และเจ้าของที่ดินนะคะ ต้องการที่จะ ยื่นขอทำเป็น ถนนสาธารณประโยชน์ในเร็วๆนี้นะคะ ค่ะ ถ้าทุกท่านหันหน้าเข้าหาที่ดินนะคะ ฝั่งซ้ายมือจะออกไป หาคลองชลประทานได้นะคะ และฝั่งขวามือก็จะไป ออกถนนเพชรเกษมนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือด้านหน้าของที่ดินของเรานะคะ และทีนี้เราไปดูด้านหลังของที่ดิน กันบ้างนะคะ ที่ดินแปลงนี้สวยมากๆ มีวิวภูเขาด้วยนะคะ ด้านหลังของที่ดินนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นสวนสับปะรดทั้งหมดนะคะ แต่ว่าได้มีการตัดขาย ด้านหน้าไปหน่อยนึงนะคะ จะเห็นได้ว่าที่ดินจะแหว่งๆหน่อย ด้านหลังของที่ดินก็จะกว้างกว่าด้านหน้านะคะ ก็จะมีความกว้างอยู่เกือบ100 เมตรนะคะ นี่ค่ะด้านหลังของที่ดินนะคะ ที่ดินแปลงนี้ก็จะมีสระน้ำด้วยนะคะ เหมาะมากๆสำหรับทำบ้านสวนก็ได้นะคะ หรือจะทำบ้านจัดสรรก็ได้ มีวิวภูเขาให้ดูด้วย และก็ไม่ห่างไกลจากถนนและก็สถานที่ต่างๆที่สำคัญนะคะ เช่นอบต.นะคะ และก็ที่ว่าการอำเภอสามร้อยยอดก็อยู่ห่างจากที่แปลงนี้แค่ 3 กิโลเมตรเองนะคะ ห่างจากสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ เยอะแยะมากมาย ห่างจากชายหาด300ยอดแค่ 18 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ห่างจากตัวหัวหินนะคะก็ 38 กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็แค่ 56 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ห่างจากโรงพยาบาล 10 กิโลเมตรเองนะคะ ห่างจากกรุงเทพมหานครแค่ 225 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่ต้องการมองหาที่ซื้อเก็บไว้นะคะ เพื่อใช้ประโยชน์ในอนาคตข้างหน้าแปลงนี้ก็เหมาะมากๆเลยนะคะ ด้านหน้าของที่ดินที่ติดถนนดำนะคะ จะหันไปทางทิศใต้ และด้านหลังที่เห็นวิวภูเขานะคะ จะหันไปทางทิศเหนือค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ หวังว่าแปลงนี้คงถูกใจหลายๆท่านนะคะ ตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยด้วยท่านใดที่ต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โทรมาตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยนะคะ ยินดีให้บริการค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ โชคดีมีความสุขทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ